และจริงๆเนี่ยเมืองนอกเมืองนาประเทศอื่นเนี่ยเขาหนักอย่างเราไหมเขามีวิธีเราตึงเกินไปไหมคุณพ่อเท่าที่รู้มาเนี่ย
หนักกว่าค่ะ
บ้านเราหนักกว่า
อ๋อเหรอคะ
บ้านเขาหนักกว่าค่ะ
โอ้
เขาหนักกว่าด้วย
บ้านเขาหนักด้วยฮะ
หนักด้วย
เพราะว่าเขาซ้อมเนี่ยบางที่อย่างไมเคิลเฟลป์สที่เรารู้จักเนี่ยค่ะ
อืม
อืมอืม
เขาจะซ้อมเช้ากลางวันเย็นโดยที่ไม่ได้ออกไปไหน เวลาถ้าช่วงอย่างออกก่อนโอลิมปิกเนี่ยค่ะเท่าที่อุ้มทราบมาคือเขาอยู่ในหมู่บ้าน
อืมอืม
ไม่ได้ออกไปไหนซ้อมอย่างเดียว
อืม อืม
เขาจะยิ่งกว่า
สามมื้อเลยวันละสามมื้อ
สามมือ
ใช่ค่ะเขาค่อนข้างหนัก
อืม นี่คือช่วงก่อนจะถึงการแข่งขันสักเท่าไหร่ที่ต้องซ้อมหนักแบบนี้ของเขาอะ
อ่า ประมาณ 4-5 เดือนเลยค่ะ
โอ้โห
อื
คือ
ม
ของเรา
ใช้เวลานานค่ะของเรา
ของเราเวลาซ้อม
3 เดือนเท่านั้นแหละค่ะ
อ๋อเลยฮะ
อย่าง max สุดๆแล้ว
3 เดือนสุดๆเลยแล้วอุ้มเนี่ย เราเวลาโค้ชซ้อมเราเนี่ยเขาเคี่ยวเข็ญเราตรงจุดไหนที่ซึ่งยังถือว่าเราเสียเปรียบอยู่ยังเป็นจุดด้อยอยู่มีไหมฮะในการว่ายน้ำของอุ้ม
ในการว่ายน้ำเนี่ยค่ะคือบอกไม่ได้ว่าจุดไหนเป็นจุดเด่นจุดด้อยเพราะว่าแต่ละคนมีแตกต่างกัน
อืมอืม
เพราะว่าว่ายน้ำเนี่ยจะมีทั้งเทคนิคทั้งแรง
เออ
อืม
ทุกอย่างจะต้องค่อยๆปรับอะค่ะเพราะบางครั้งคือเราว่ายไปเยอะๆเนี่ยบางครั้งเรามีหลุด
อืม
อืม
เราต้องปรับไปเรื่อยๆเราก็บางครั้งหลุดจุดนี้ก็ต้องปรับจุดนี้บางครั้งหลุดจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการแข่งขันแต่ละแมตช์เนี่ย จะต้องปรับไม่เหมือนกัน
อย่างที่บอกว่าเราหวังหนึ่งเหรียญทองเนี่ยเราหวังจากอะไรที่เรา
เหรอ
จากฟรีสไตล์200เมตรค่ะ
ก็คือท่าที่เราถนัด
ถ้าถนัดที่สุดใช่ค่ะ
ฟรีสไตล์200 เมตรแล้ว
ค่ะใช่
อืม
นี่ได้มาคือมีฟรีสไตล์200 เมตรแน่นอนแหละหนึ่งเหรียญทอง
ค่ะ
อ่า
ใช่
และจากไหนอีกฮะอีก4เหรียญเนี่ยฮะ
จากฟรีสไตล์100เมตรแล้วก็400เมตรค่ะ
อ๋อฟรีสไตล์นี่เราแบบโอ้โหกิน
กวาดหมด
ค่ะ
กินดิบ
100
อืม
ค่ะ
ละอะไรอีกฮะ
200 400 กวาดหมด
ค่ะแล้วก็เดี่ยวผสม200เมตร400เมตรค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋ออืม
อ๋อ ห้าเหรียญทอง
ค่ะ
ฉะนั้นอีก4เหรียญขอพี่เถอะอุ้ม
นะเฮ้ย
โอ้ย เขาเหนื่อยนะ
โอ้โห
ขอพี่ไปหลอกแม่
เขาหลอกแม่
กว่าเขาจะได้มา
เออ
แล้วจริงๆเนี่ยสรีระของคุณอุ้มพูดก็พูดเถอะก็ไม่ได้ตัวสูงตัวใหญ่นะ
ใช่ค่ะคือเป็นเสียเปรียบด้วยค่ะเพราะว่าอุ้มเนี่ยเป็นคนตัว ค่อนข้างเตี้ยพูดง่ายๆเลยคือเตี้ยกับนักกีฬาชาติอื่น
เออ
อืม
อย่างในอาเซียนด้วยกันก็เตี้ยถือว่าเตี้ยค่ะ
สูงเท่าไหร่นะโทษ
166ค่ะ
เอ้ยไม่ได้เตี้ยหรอกแกเตี้ยอะไรใช่อะไรแหละ
166
แต่นักว่ายส่วนใหญ่นักว่ายน้ำจะสูง
จะสูงค่ะประมาณ
จะสูง
จะสูง
100เกือบ
ซึ่งช่วงเราจะดี
ส่วนใหญ่จะสูงฮะ
170
ช่วงจะดีกว่าใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
คะอ่า
แล้วลูกเนี่ยคุณพ่อลูกมาทางกีฬาว่ายน้ำเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
8 ขวบฮะ
8 ขวบ
8 ขวบ
คุณพ่อเลือกให้หรือเปล่า
8 ขวบ
เออใช่
หรือ แบบเห็นว่าโอ้โหชอบเล่นน้ำ
ก็ที่บ้านติดแม่น้ำไงครับ
โอ้บ้านอยู่ตรงไหนคะ
ที่บ้านของพ่อเองอยู่ติดแม่น้ำเพชรบุรี
อ๋อ
ของคุณแม่อยู่สิงห์บุรีจังหวัดเพชรบุรี
จังหวัดเพชรบุรี เห็นไหมผมรู้เลย
อืม
โอ๊ย
โอ้
ต่อค่ะคุณพ่อขอโทษแทนพี่เขาด้วยนะคะ
อ๋อติดแม่น้ำก็เลยแบบ
ติดแม่น้ำ
ค่ะ
ก็เลยกลัวครับ พอเขาโตขึ้นก็กลัวเขาเลยแอบลงไปเล่นน้ำ
อ้าว
อืม
คือไปกับสายน้ำแล้วเราก็ไม่รู้นะ
เลยหัดใช่ไหมคุณพ่อ
เลยต้อง อยากให้เขาเป็น
ต้องหัด
ตอนนั้นคิดไหม
อืม
ไม่ได้คิดนะครับว่าจะเป็นนักกีฬา
อ๋อคือให้ว่ายน้ำเป็น
อ๋อ
ให้ว่ายน้ำเป็นไม่ให้จมน้ำตายเท่านั้นนะครับพอแล้วครับ
แค่นั้นแหละ
อ๋อ
อ๋อนี่ค่ะ
นี่อันนี้ภาพแต่นี่อันนี้ที่เพชรบุรีครับคุณพ่อ
นี่ท่านผู้ชมอ่ะกล้อง
ครับอันนี้ถ่ายที่ปรานบุรีครับ
ภาพนี้ นี่เด็กๆเลยนะครับนี่เด็ก
ปราณบุรีปราณบุรีอยู่ในจังหวัดเพชรบุรี
พอเถอะค่ะรูปต่อไปค่ะ
แน่นอน
อ่า
แน่นอน
อันนี้เ
อันนี้เริ่มกี่ขวบ
ปรานบุรีในจังหวัดประจวบนะฮะ
ริ่มแข่งแล้ว
อันนี้ที่โรงเรียนปณพันธ์ครับ
อ๋อเป็นนักกีฬาแล้วใช่ไหมคุณพ่อ
เป็นนักกีฬา
เป็นนักกีฬาแล้ว
เริ่มเป็น
เพิ่งเริ่มเป็นครั้งแรก
เลยค่ะ
แล้วก็นี่อันนี้โตขึ้นมาละโตขึ้นมาอีกหน่อย
โตขึ้นมาอีกหน่อยระดับประถมปลายแล้ว
โอ้โหนี่เริ่มโอ้โหที่บ้านนี่ถ้วยเถ้ยนี่
ล่ารางวัลแล้ว
สักเท่าไหร่เต็มเลยนะฮะ
ค่ะ
คือสุภาพสตรีที่อยากจะเล่นกีฬาว่ายน้ำดูอุ้มนะคะเพราะว่าอุ้มไม่มีโอกาสขาวอีกแล้วนะคะเพราะอุ้มเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กเลยค่ะแล้วอุ้มเป็นอย่างนี้แล้วค่ะ
โอ้โหตอนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จหรือยังคุณพ่อ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ
ยังมีอะไรที่คุณอุ้มก็ดีคุณพ่อก็ดียังหวังไว้อยู่ไหม หลังจากที่เราโอ้โหฟันมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเป้าหมายต่อไปของเรา
เป้าหมายสุดท้ายนี่คือโอลิมปิกครั้งนี้ค่ะลอนดอน
โอลิมปิก
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ยากหน่อยนะ
ครั้งนี้คือ จะพยายามทำผลงานให้ดีมากกว่าคือต้องการชนะตัวเองมากกว่า
สถิติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราชนะเราเคยไปครั้งหนึ่งแล้วแล้วครั้งนี้คือเหมือนกับว่าเราไปเพื่อชนะตัวเอง ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อชนะคนอื่นด้วยพี่ก็เชียร์นะ
ทุกวันนี้ก็ยังซ้อมหนักใช่ไหม
ซ้อมหนักครับ
และอีกอย่างนึงที่อุ้มหวังคือว่าหวังว่าพี่กนกจะคืนเธอด้วยนะคะ
กำแน่นเลย
แล้วทดสอบพี่สันดาริกเลยค่ะอุ้ม
แน่นเลย
อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่พี่โสพลถามนะคะว่าคือช่วงวัยรุ่นมันหายไปหนูสร้างความสมดุลยังไงกับคนซึ่งนักกีฬาซึ่งต้องมีระเบียบวินัยเนอะคุณพ่อต้องมีระเบียบวินัยและการเรียนอาจจะต้องยอมเสียสละในบางช่วงแล้วก็ความสุขที่ได้จากการกีฬาได้อยู่แล้วหนูสร้างความสมดุลยังไงคะ
เราก็คือแบ่งเวลากับตัวเองอะค่ะคืออย่างเรียนก็ ถ้าเรามีเวลาเราก็ไปเรียนถ้าไม่มีเราก็พยายาม ค้นคว้าด้วยตัวเอง แล้วก็เรื่องส่วนมากถ้าเรื่องไปเที่ยวเรื่องวัยรุ่นเนี่ยค่ะอุ้มคิดว่า ตอนชีวิตเราเป็นนักกีฬาเนี่ยค่ะเราได้ประสบการณ์ตรงนี้มากกว่า เรื่องเที่ยวเรื่องกับเพื่อนเนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่
เรายังมีโอกาสอีกเยอะค่ะเพราะว่าตรงนี้มันจำกัดระยะเวลา เราไม่สามารถเล่นตรงนี้ได้ตลอดไปอยู่แล้วค่ะ
แต่เรื่องการเรียนนี่กลับไปเรียนหรือยังคุณพ่อ นี่กลับไปเรียน
ก็เริ่มครับ
เริ่มเลยฮะ
เริ่มแล้วครับ
เริ่มกลับไปเรียนแล้วยังไงเรียนก็ต้องเรียนนะ
ก็ต้องเรียนนะ
เพราะอีกนิดเดียวจะจบแล้วก็พยายามจะให้
ไม่ทิ้ง
อ๋อ
จบ
เพราะเราจะไปว่ายน้ำจนถึงอายุ30กว่า40กว่าแล้วเพิ่งมาเรียนคงไม่ได้
แล้วมองหน้าดิฉันทำไมอะคะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
40 กว่าแล้วมองหน้า
วางเป้าหมายหลังโอลิมปิกที่กำลังจะมาถึงยังไงบ้างครับอุ้ม
ก็ตอนนี้คือก็ที่จะคุยกับโค้ชไว้ก็คืออาจจะประคองเรื่องว่ายน้ำไปเรื่อย
อืม
แล้วก็พยายามหา อาจจะต้องเริ่มหามองหางานทำแล้วว่าจะทำงานอะไรซึ่งเราก็ไม่เคยได้ลองฝึกงานด้วยเราก็เลยยังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดี
อืม ทั้งชีวิตมีแต่ว่ายน้ำอย่างเดียว
เออ
ใช่ค่ะ
เลย
ใช่
ใช่
อยากทำงานอะไรฮะ เคยคิดไหมฮะ
ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะคือคิดเยอะมากเลยค่ะ <chuckles> เพราะว่าเราไม่เคยลองไงคะเราก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนเหมาะกับเรา
เออ
ค่ะ
แต่
แล้วคุณอย่างคุณพ่อโทษทำงานอะไรฮะ
อ๋อเป็นข้าราชการครู
เป็นข้าราชการ
อืม
อุ้มเป็นอะไรก็ได้ไม่ต้องเป็นนักข่าวนะ ก็ทำของ
<chuckles>
เออ
เธอไป
มาอ่านข่าวกีฬา
ก็ไม่แน่นะคะอาจจะเป็นนักข่าว
เอาสิคะแทนคุณตุ๋ยกับคุณท็อปอะค่ะ มาที่นี่เลยค่ะ
<laughs>
เราความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีกับพวกเขาค่ะ
สองคนนั้นหนาวแล้ว <laughs> สองคนนั้นหนาวแล้ววันนี้ก็พาคุณพ่อเที่ยวนะ
ค่ะ
โอ้วันนี้เป็นวันของคุณพ่อด้วยนะฮะนี่คือต้นสายธารในความสำเร็จของคุณอุ้มเลยนะครับกับนี่คือส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เท่านั้น
นะเท่านั้นล่าสุดนะฮะซึ่ง
ล่าสุด
ค่ะ
หลายคนคงแปลกใจตอนนั้นว่าโอ้โห นะเธอได้เหรียญทองมาจากกีฬาว่ายน้ำด้วยแล้วก็ น้องอุ้มเนี่ยก็ทำให้ทางสมาคมว่ายน้ำเนี่ยประสบผลสำเร็จไปเลย ในคราวนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของคนไทยด้วยนะที่สร้างชื่อขอบคุณคุณพ่อมากนะฮะขอบคุณน้องอุ้มด้วยนะฮะที่วันนี้มาเยี่ยมรายการนะครับ
นี่แหละค่ะผู้ที่มีส่วนในชีวิตของลูกๆทุกคนนะคะเหมือนคุณพ่อน้องอุ้มเนี่ยแหละค่ะ
ไม่ได้
ค่ะค่ะคืนเถอะค่ะ
2 วัน
เราไม่ได้มีส่วนอะไรกับเขาเราคืนเถอะค่ะเอาไปหลอกแม่ <laughs> เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าข่าวต่างประเทศค่ะ